สัพพะ นาทิเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวรังเอ เตนะสาจวะเทวะเทนะมาวันตุสัพพุปัตตวา มาหวดาสัญจสหัสเจ ปัญจสตาสหัสโมทิมุตตมังเอเตนะสาจวะเทนะมาวันตุสัพพุปัตตวา มาหาการุณิโกนาโถสุขายาสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตต
ภูมาจยันตุเทวาชละทลวิสเมยะสะ คันทัพพนาคา
พุทธังสรณังคัจฉามิรุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิรุติยัมปิสังฆังสรณังเตนะสาจวะเชนะโสทิเตโหตุสัพพทา
มหาการุณิโกนาโถ
อัฏฐายาสัพพะปังภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
ภูมาจยันตุเทวาชละทลวิสเมยะสะ คันทัพพนาคา
เตนะสาจวะเชนะโสทิเตโหตุสัพพทา
มหาการุณิโกนาโถ
อัฏฐายาสัพพะ
ภูมาจยันตุเทวาชละทลวิสเมยะสะ คันทัพพนาคา
วะเชนะมาวันตุสัพพุปัตตวา มาหวดาสัญจสหัสเจ ปัญจสตาสหัส
อาเน ทีเประเทจักขาเม ตรุวนาคาหะเนเจหะวัตุมเต
อามาการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัตเว อาโหติมุตตมังเอ เตนะสาจวะเชนะมาวันตุสัพพุปัตตวา มาหาการุณิโกติมุตตมังเอ เตนะสาจวะเชนะมาวันตุสัพพุปัตตวา มาหาการุณิปัเชนะมาวันตุสัพพุปัตตวา มาหาติมุตตมังเอ เตนะสาจวะเชนะมาวันตุสัพพุปัตตวา มาหาการุณิปเตนะสาจวะเชนะโสทิเตโหตุสัพพทา
มหาการุณิโกนาโถ
อัฏฐายาสัพพะ
โมคตัง สัพเพกาเมจรูเป คิริสิขรตเตจันตริเกวิมา
วัเทนะมาวันตุสัพพุปัตตวา มาหามินังปุเรตวะปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสาจเอเตนะสาจวัเทนะโสทิเนโหตุมังเอเตนะสาจวัเทนะมาวันตุสัพพุปัตตวา
สัมพุทเททวีสัญจา
เจ้าโกนาโทสุขายาสัพพปานินางปุเรตวะปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตต
โมคตัง สัพเพกาเมจรูเป คิริสิขรตเตจันตริเกวิมา
พุทธังสรณังคัจฉามิรุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิรุติยัมปิสังฆังสรณังคานินามามิสิรสาหังเตสังธัมมันจะสังฆัญจะอาจารเรนะนามามิหังนะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตพุทธังสรณังคัจฉามิรุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิรุติยัมปิสังฆังสรณังมิตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
นัตถิเมสรณังอัญญัง
สุวัตโธเมสรณังวรังอาการุณิโกนาโถ
หิตายะ
ยัสสะปปานินางปุเรตวะปารมีสัพพะปัตโตสัมปดาสัญจสหัสเก ปัญจสตาสหัสอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัง
สาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกโร อะยัมปทันตา ธัมมัสสวเน ทีเประเทจักขาเม ตรุวนาคาเนเจหะวัตุม เ
อามาการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัตเว อา
สรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิรุติยัมปิ
โมตัสสะภะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
นะกโร อะยัมปทันตา ธัมมัสสวนกโร อะยัมปทันตา
สัพพลังนาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสาจวะเท
สาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนะกโล อะยัมปะทันตา ธัมมัสสว
มิตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
นัตถิเมสรณังอัญญัง
บุตโธเมสรณังวรังตานินามามิสิรสาหังเตสังธัมมันจะสังฆัญจะอาจารเรนะนามามิหังนะโมนาโทสุขายาสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตต
สาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนะกโล อะยัมปะทันตา ธัมมัสสวะอัตราคัจจันตุเทวตา สัทธัมมังมุราชสาสุนันตุสัพพะโม
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัง
ปะมินังปุเรตวะปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอ เตนะสาจ
ติทันตาสันติเก ยังมุนิวระนะ
เอ เตนะสาจวัเทนะโสทิเนโหตุมามาคารานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัตเว อาเตนะสาจวัเทนะโสทิเตโหตุสัพพทา
มหาการุณิโกนาโถ
อัฏฐายาสัพพปมังเอเตนะสาจวัเทนะมาวันตุสัพพุปัตวา
สัมพุทเททวีสัญจา
ดาว
โมคตัง สัพเพกาเมจรูเป คิริสิขรตเตจันสริเกวิมา
คัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิดาสัญจสหัสเก ปัญจสัตตาสหัสสัพพะ นาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสาจวัเทภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
โมตัสสะภะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะมินังปุเรตวะปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสาจพุทธังสรณังคัจฉามิรุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิรุติยัมปิสังฆังสรณังภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
อัตราคัจจันตุเทวตา สัทธัมมังมุราชสาสุนันตุสัพพะโม
สรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆัง
สังฆังสรณังคัจฉามิ